ติดตรงนี้ เอาค้างติดนี่ไว้ หัวเนี่ยจะต้องเป็นแนวหัวต้องเป็นตามนี้เห็นไหมหัวต้องเป็นแนวนี้ถ้าอย่างนี้ปุ๊บมันจะค้างไม่ติดนะต้องหัวติดเป็นแนวหัวติดตามแขนนี่ แล้วก็พลิกเวลาพลิกเนี่ย เอาค้างติดหมดเห็นไหมเป็นตัว หนึ่งสองสามลง ขึ้น เยี่ยมมาก เยี่ยมมากสองห้าครั้ง ห้าครั้งสามเยี่ยมมาก สี่ ห้า โอเคเยี่ยมมาก โอเคทีนี้ลองตีขาเหมือนเดิมนะตีขาแล้วพลิกเหมือนเดิมเมื่อกี้ แต่ก็ทำตา <coughs> ต้องก้มลงนิดนึงเดี๋ยวดึงไว้ใหญ่ เป็นตัว แขนนี่ติดข้าง หนึ่ง สองสามไป ตีขาไว้ โอเคเยี่ยมมากช้าๆดิต้องช้าเอาออกให้หมด ไม่ได้เอาจังหวะหายใจด้วย เนี่ยออกได้แล้วดึงออกเส้นเหนื่อย เอาเลย ออกให้หมดแล้วก็ค่อยๆช้าตีขาไว้หนึ่ง สองสามไป โอเค